สำหรับงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนะครับ ขบวนแรกนะครับเป็นขบวน
จากวิทยาลัยการอาชีพพนมไพร ขบวนที่ 8 ยโสธรวัสดุ 9 ขบวนสจคมกนกนภากุล ขบวนที่ 10 ประหยัดทัวร์ ขบวนที่ 11 ต่อนโตเก๋า ขบวนที่ 12 คนไกลบ้าน ขบวนที่ 13 เมกเจษฎากรอิดมอน 18 คณะเสี่ยวฮัก ล้วนแต่เป็นเยาวชนผู้นำชุมชนที่ให้ความสำคัญร่วมกันสมัครสมานสามัคคี ทุ่มเทกำลังกายกำลังทรัพย์ ให้ความสำคัญกับประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวพนมไพรศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานชาวพนมไพรให้ความเคารพนับถือต้องนำหน้าขบวนทุกปี เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของลูกหลานชาวเมืองแสนค่ะ
ที่อำเภอพนมไพรร่วมกับเทศบาลตำบลพนมไพร และพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรได้จัดขึ้นในครั้งนี้ ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีที่มีความสำคัญ
ตำบลพนมไพร ในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรและพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรขอกราบขอบพระคุณท่าน เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอพนมไพร ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คือมีการจุดบั้งไฟมากที่สุด ในประเทศไทยเนื่องจากพี่น้องประชาชนให้ความเคารพนับถือต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท จึงได้มาขอพรบนบานศาลกล่าว
In April to June. Moreover, the festival most famous and widely known and has special program and specific local pattern of Bang Fai in Thailand, such as Yasothon and Roi Et Province. The first weekend of June is Bang Fai Festival of Phanom Prai District, Roi Et Province. Full Moon ในงานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด เทศบาลตำบลพนมไพรร่วมกับชาวอำเภอพนมไพรจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี ขึ้นในทุกวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7
นาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลแสนสุข นางสาวสุกัญญาโคตรพูนชัย ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การ
ชาวพนมไพรก็แปลกจากท้องถิ่นอื่นนะคะด้วยแรงศรัทธาและ ค่ะจึงมีปริมาณบั้งไฟเพิ่มขึ้นทุกๆปี เป็นร้อยๆพันๆบ้าง ปีนี้ 1,200 บ้างค่ะ
เจ้าพ่อหลักเมืองเดิมชื่อเจ้าพ่อหลักคำนะคะ เจ้าปู่พึ่มเจ้าย่าศรีดา ร่างทรงคือคุณพ่อสวนอ่อนสาจะมีพิธีบวงสรวงในวันขึ้น15ค่ำเดือน7นะคะจังหวัดยโสธรมาเป็นประธานเจ้าพ่อหลักเมืองยโสธรและเจ้าพ่อสิงห์ท่าจากจังหวัดยโสธรค่ะ เจ้าพ่อหลักเมืองนะคะท่านก็เป็นผู้ปกป้องดูแลลูกหลานที่อยู่ในเขตเมืองพนมไพร เจ้าปู่พึ่มเจ้าย่าศรีดาประทับอยู่ที่ต้นยางลิงมีหน้าที่ดูแลลูกหลานนะคะทางด้านทิศใต้ เจ้าพ่อพลาเจ้าพ่อเหล็กซีเจ้าพ่อจุมคำก็ดูแลลูกหลานนะคะ
ขบวนด้านหน้า พี่น้องประชาชนเปิดทางให้ด้วยนะคะขอความกรุณาค่ะขบวนเคลื่อนลำบากมากเลยนะคะ
พนมไพรนะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วค่ะ
ครับ ขบวนที่สี่ ครับ ครับวัดกลางอุดมเวท ผู้ถือป้ายขบวน นางคำจุนกายด้วยชุดผ้าไหมลายบั้งไฟเอนะครับอันนี้เป็น ผู้ถือป้ายนะครับ ลำดับที่สองพานดอกไม้ผู้ถือ ผู้ใจกราบเชิญกับอาจารย์กาญจนาอโนนามครับ ครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารครับ สุกัญญาเนี่ยโตไทยะแถวที่สองคุณครูคำภูสุดาเดช แถวที่สามคุณสุมารีทายเดชนะครับ ซ้อมมาตั้งเดือน8เดือน6แห่งคนนี้เลยนี่ <laughs> สมที่เป็นซ้อมอยู่คุณครูกาญจนาโนนาม เป็นผู้ฝึกสอนผู้ฝึกซ้อม อาศัยสัจเนื้อเครือจึงเกี่ยวหมดมุ่งเฮาอาศัยเส้นบ้านบ้านกับเพิงบุญเฮาขั้นดักเฮาหนีเสียสิเกิดเป็นดงไม้คนหนักอาศัยด้วยดอมคนเป็นโมบ่มีไผอยู่ยั่งทนท่อผู้เดียวดอกพนาเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นเฮามาร่วมกันครับ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เฮา
ของโรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร ประจำปี 2560 ครับ ทางโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารนำโดยท่าน กระสมปรารถนาทุกคน เอาบังไฟมาถวายทุกปีทุกปี จนยิ่งใหญ่ขึ้น ทุกปีครับ เป็นหน้าเป็นตาอย่างยิ่งของชาวอำเภอพนมไพร ผู้ให้การสนับสนุนโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารนะครับ ขบวนประกอบนะครับ ประกอบไปด้วยขบวนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในหลวงรัชกาลที่ 9
This year is pretty special for our school because we have foreigner teachers joining us. There are three nationalities in starts from two pretty South African ladies.
And New Year when the old tradition costumes.
ผู้ฝึกซ้อมนะครับ ดนตรีประกอบ คุณครูรัตดาล้อจรัสศรีกุล ตรงนี้ถึงท่าลำบวงสรวงพระเสวต พาพันธ์นะครับ พระเสวตพาพันธ์
ละโน ทุกหัวใจ ไทยมองเศร้า ได้เงาฟ้าสะเทือนดิน พ่อหลวงไทยจากไปแล้ว น้ำตาไหล อดหยาดย้อย สาธุสาธุเด้ อ